สวัสดีครับผม The Najjii นะครับก็หลังจากที่คลิปก่อนๆนะครับเราได้ลงดันกิจกรรม Sage กันไปแล้วนะครับนี่ก็ผ่านมาเป็นเวลา สิบ วันพอดีนะครับซึ่ง สิบ วันเนี่ยเราจะได้ Sage จากทั้งกิจกรรมสะสมลูกแก้วพิษเพื่อไปแลกนะครับจากข้อความ push ของ Developer ทั้งจากกิจกรรม quest ของ Sage นะครับน่าจะได้อย่างน้อยเนี่ย Sage ต้องเลเวล สี่สิบสี่ ขึ้นไปกันหลายคนแล้วนะครับดังนั้นวันนี้ผมเลยจะมา review Sage นะครับใน Arena ดูนะครับ โดยที่ผมจะเอามาเล่นกับทีมเวท เพราะผมรู้สึกว่าการเข้ามาของ Sage เนี่ยทำให้ทีมเวทนะครับสามารถกลับมาเล่นได้อย่างสนุกอีกครั้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเป็นยังไงเนี่ยเราไปดูกันว่าใช้ทีมประมาณไหนนะ แต่ตอนนี้เราไปดูที่ skill ของ Sage กันก่อนดีกว่านะครับว่าน่าสนใจยังไง โอเคครับ ก่อนที่เราจะไปดูทีมก็มาดูที่พระเอกของเรากันก่อนดีกว่านะครับว่ามีความสามารถอะไรบ้างนะ skill ต่อเนื่องนะครับ passive ของ Sage ครับลดความเสียหายทั้งหมดที่ตัวเองได้รับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นาน หก turn นะครับก็คือ หก turn แรกเนี่ยรับความเสียหายครึ่งเดียวนะครับแล้วก็ลดอัตราต้านทานสถานะพิษ ลดปริมาณการฟื้นฟูของศัตรูนะครับและที่สำคัญเลยเนี่ยก็คือลดพลังโจมตีกายภาพและพลังป้องกันของศัตรูทั้งหมด turn ละ สิบเปอร์เซ็นต์สูงสุดถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับก็คือถ้าทีมนู้นเนี่ยซึ่ง meta ปัจจุบันมันเป็น meta กายภาพเป็นหลักใช่ปะ ถ้ามันเลยไป ห้า turn เนี่ยพลังโจมตีกายภาพจะหายไปเลยครึ่งหนึ่งนะครับแล้วก็พลังป้องกันของเขาด้วยนะดังนั้น แนวทางการเล่นของ Sage ถ้าดูจากแค่ passive เนี่ยมันก็ควรจะเป็นการที่เลี้ยงให้อยู่ไปให้นานที่สุดเพื่อทำให้ฝั่งนู้นเนี่ยเสียเปรียบด้วย passive ของเรานะครับแต่เราต้องสังเกตด้วยนะครับว่า passive ของ Sage เนี่ยมันนะครับไม่มีเลือดเหลือหนึ่งไม่มีตายเกิดไม่มี สถานะซอมบี้อะไรทั้งสิ้นนะครับทำให้ Sage เนี่ยมันเป็นตัวที่ถึงแม้จะมี skill ป้องกันอะไรต่างๆเนี่ยมาช่วยแต่มันก็บางนะครับแล้วก็มันเป็นอัศวินประเภทเวทด้วยนะทำให้มันตายค่อนข้างง่ายนะครับดังนั้น พยายามเลี้ยงเขาให้ดีอย่าไปงก damage มากนะครับถ้า Sage ของเราไม่แน่นจริงเนี่ยเราไปใส่อัญมณีใส่ของที่มันเน้น damage มากเกินไปเผลอๆเขาอาจจะตายก่อนที่จะได้ใช้ passive อย่างเต็มที่นะอย่างนี้ต้องระวังด้วยนะครับแล้วก็ผมอยากจะแนะนำว่าเอา Sage ที่เลเวลอย่างน้อย สี่สิบสี่ ก่อนนะครับแล้วค่อยเอามาเล่นเพราะว่าตัว passive เขาเนี่ยมันจะมีอ่าไอ้ passive ที่ลดพลังโจมตีกายภาพแล้วก็ลดพลังป้องกันสูงสุดถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยเมื่อเราอัพอุปกรณ์เฉพาะถึงขั้น สาม นะครับซึ่งมันมากับ Sage เลเวล สี่สิบสี่ แล้วดังนั้นผมไม่แนะนำว่า Sage ที่รังเลเวลต่ำๆกว่า สี่สิบสี่ เนี่ยจะเอามาเล่นได้ดีนะครับผมมองว่ามันจะบางเกินไปนะโอเค skill ที่เหลือของ Sage นะครับภาษาต้องห้ามนะ skill นี้เป็น fix damage ที่น่าจะแรงที่สุดในเกมตอนนี้นะครับก็คือ fix damage สองหมื่นห้าพัน นะครับสามเป้าแล้วก็ทำให้เขาโดนเพิ่ม cooldown ไป สามสิบ วินะครับแล้วก็ลดอัตรา critical แล้วก็อัตราโจมตีจุดอ่อนเนี่ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นาน สี่ turn ก็คือเอ่อมันจะเล็งใส่ตัวที่พลังโจมตีกายภาพหรือเวทเนี่ยสูงสุดนะครับท่านี้สามตัวทำให้อัศวินที่เป็น damage หลักของฝั่งนู้นเนี่ยโดนตัด damage ไปด้วยการลดอัตราคริจุดอ่อนอะไรประมาณนั้นนะแล้วก็ออก skill ในช่วงต้นเกมไม่ได้ ถ้าเกิดว่าเราเน้นให้ Sage ออกก่อนนะซึ่งผมจะไม่เล่นสายนั้นนะครับ skill เนี้ยมันเพิ่ม cooldown สามสิบวิก็จริงแต่เพิ่มแค่สามตัวตัวอื่นก็ยังเล่นได้อยู่ดีนะดังนั้นอาจจะไม่ใช่ skill ที่หวือหวามากนะครับ โอเค ดวงตาสีเขียวแห่งสัจธรรมนะครับ สร้างความเสียหายทางเวท สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้แก่ศัตรู สาม ตัวนะครับ แล้วก็เพิ่มอัตราโจมตีจุดอ่อน มีโอกาสทำให้ติดสถานะพิษถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เมื่อรวมกับไอ้ที่เซสเนี่ยมันมี passive ในการทำให้ฝั่งนู้นติดพิษง่ายขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันก็ค่อนข้างจะการันตีว่าติดชัวร์ๆนะครับสำหรับสถานะพิษ ซึ่งมันจะไป combo กับ ulti ของมันครับ ซึ่ง ulti มันเนี่ยโคตรแรงนะครับ สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ damage โดนศัตรูทั้งหมดไม่สูญพลังป้องกัน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ไม่ต้องมีเอ่อเอฟเฟกต์อะไรเพิ่มเนี่ยท่านี้แม่งก็โคตรพ่อโคตรแม่แรงแล้วนะครับ มันแถมมาด้วยหากโจมตีศัตรูที่ติดสถานะพิษนะครับ จะสร้างความเสียหายเพิ่มเติมเท่ากับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี นะ เออสร้างความเสียหายเพิ่มนะ แล้วเป็นเปอร์เซ็นต์ เอช พี ด้วยเนี่ยถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ สูงสุดให้แก่ศัตรูทั้งหมดนะครับ โดนทุกตัวอีกรอบ มันจะคล้ายๆกับเอ่อ passive ของเกริดัสนะครับที่เวลามันเขาติดน้ำแข็งอยู่แล้วมันใช้ท่าอะไรก็ตามเนี่ยซ้อนเข้าไปมันจะระเบิดน้ำแข็งอีกทีหนึ่งอันนี้ก็จะเป็นระเบิดสถานะพิษนะครับโดนเข้าไปอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เอช พี แต่สถานะพิษไม่หายนะคือระเบิด damage ฟรีๆไปเลยนะดังนั้นเซชเป็นตัวที่ถ้าได้ ulti นะครับต่อให้เขาไม่ติดพิษอยู่นะก็แรงมากๆนะครับเป็นตัวหนึ่งที่น่าใช้นะแล้วก็ผลโจมตีของเซชก็ไม่มีอะไรครับแน่นอนว่าเป็นการทำให้ติดพิษนะ ทีนี้พอดูจาก skill คร่าวๆของเซชเนี่ยผมก็เลยจะเล่นประมาณนี้นะครับก็คือใส่สองคีไปเลยนะครับเพื่อทำให้ถ้ามันได้จ่ายสถานะพิษเนี่ยมันติดพิษแน่นอนนะครับเพราะว่าของคีที่เป็นดาวฟ้าเนี่ยมันจะเพิ่มเติมโอกาสสำเร็จเมื่อใช้สถานะผิดปกติเนาะแล้วก็มีของฟื้นเลือดนะครับเป็นพลังชีวิตสูงสุดสองชิ้นนะครับแล้วก็อัญมณีเนี่ยผมใส่ต้านความเสียหายสะท้อนนะครับเพราะว่าเวลามันไปกัดโดนพวกเอ่อเซอร์เทอร์โดนอะไรเนี่ยมันจะได้ไม่ตายเองนะครับเลือดของเซชเนี่ยเป็นสิ่งที่เราต้องห่วงเอาไว้นะครับเพื่อยื้อให้มันอยู่ไกลที่สุดนะครับแล้วก็เพิ่มความเร็วในการเติมแถบปลุกพลังนะครับเพราะว่าท่าปลุกพลังของเซชเนี่ยมันโหดจัดๆนะครับยิ่งใช้เร็วยิ่งดีนะแล้วก็มีโอกาสทำให้ เอช พี เหลือหนึ่งได้หนึ่งครั้งนะครับถ้าใครมีเป็น Dark Knight ก็ใส่ Dark Knight นะอันนี้ผมมีของ Dark Knight ไม่พอนะครับผมไปใส่ให้ตัวหนึ่งดังนั้นผมก็ใส่นี้ไป เอ่อเล่นๆก่อนนะครับก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะผมเน้นให้เซชเนี่ยมันยืนได้นานๆนะครับแล้วถ้าโชคดีก็เลือดเหลือหนึ่งได้หนึ่งครั้งด้วยนะ limit break ผมใส่เป็นการเลือดไหลนะครับกัน death แล้วก็กันใบอะไรประมาณนี้นะครับก็กันสถานะที่เราเจอบ่อยๆใน rank นั้นๆนะครับแล้วก็เลือดไหลเนี่ยผมจำเป็นต้องใส่เพราะว่าทีมที่ผมจะใช้เนี่ยเป็นทีมเวทที่ไม่ได้ใส่เซอร์เทอร์ที่มาช่วยลดอัตราการติดเลือดไหลแล้วนะครับดังนั้นถ้าเซตโดนเลือดไหลตอนตั้งแต่ต้นเกมเนี่ยมันจะไปไวมากนะครับจะไม่ทันได้ใช้ passive นะหลักๆแล้วผมอยากให้เซตได้ใช้ passive นะครับผมจะไม่เร่งให้เซตเนี่ยมีโอกาสออก skill สูงๆนะครับเพราะว่าเออผมมองว่าอยากให้มันออก skill ช้าๆนะครับหลัง turn ที่ห้าไปก็ได้ให้มันรอดไปถึงตรงนั้นนะครับเพราะว่ามันจะทำให้แรงขึ้นนะครับเนื่องจาก passive ของเขาเนี่ยก็จะลดพลังป้องกันของฝั่งนู้นเนี่ยลงไปได้ระดับหนึ่งแล้วเลยประมาณนั้นนะจะทำให้ ulti ตูมเดียวเนี่ยพลิกเกมได้เลยเลยประมาณนี้นะโอเคเราไปดูทีมกันดีกว่าครับ และนี่ก็จะเป็นทีมที่ผมจะมาเล่นในวันนี้นะครับจะเห็นว่าเป็นทีมเวทแทบจะล้วนเลยนะครับที่ผมเอาตัวกายภาพมาใส่ตัวนึงเนี่ยเพราะว่าผมเลือกอุปกรณ์สวรรค์ที่เป็นของความเร็วโจมตีไปเป็นประเภทกายภาพนะครับดังนั้นถ้าผมอยากได้ความเร็วสูงสุดให้กับทีมเนี่ยผมก็เลยต้องเอาตัวกายภาพมาเป็นตัวเปิดหนึ่งตัวซึ่งผมเลือกเฟนรีเพราะว่ามัน support ทีมเวทได้ดีกว่าลิปโป้นะครับเฟนรีเนี่ยแค่มาใส่ในทีมโง่ๆเนี่ยก็เพิ่มอัตราจุดอ่อนให้ทีมได้แล้วถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับน้องเฟนรียังมีท่ากัดที่ช่วยเพิ่มพลังโจมตีคิพลังโจมตีจุดอ่อนให้แรงขึ้นซึ่งทำให้ทีมเวทผมเนี่ยตีแรงขึ้นมากๆนะครับแล้วก็มีท่าอัมพาตมูมี ห้ามสลับเลือดนะครับ เพราะเราก็ยังเจอ miss อยู่บ้างประปรายนะครับ โอเค ดังนั้นเฟนรีเอามาเป็นตัวเปิดด้วยเหตุผลประมาณนี้นะ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ สำหรับใครที่จะเล่นทีมเวทนะครับ ผมแนะนำว่าต้องมีตัวละครที่เป็น core หลักเนี่ยอยู่ สาม ตัวนี้นะครับ ก็คือ Tara Noah แล้วก็มิเลียนะครับ เพราะว่าตัวของ Tara กับ Noah เนี่ยเมื่อมามาคู่กันเนี่ยมันจะสามารถทำให้ตัวละครประเภทเวทในทีมของเราเนี่ยโดน damage กายภาพเบาลงถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ จะทำให้เรายืนกับทีมกายภาพได้ดีขึ้น ก็คือทีมกายภาพเนี่ยมันจะตีเราแทบไม่เข้าเลยนะครับ เมื่อมาใช้ร่วมกับ Sage ที่ยิ่งเวลาผ่านไปเนี่ยพลังโจมตีกายภาพฝั่งนู้นยิ่งลด พลังป้องกันเขายิ่งลดเนี่ยพอ late late game ไปครับตัวเวทของเราจะโหดมากๆนะครับ ก็คือมันจะถึกจัดนะครับ เอาไม่ลงด้วยทีมกายภาพนะ ซึ่ง meta ปัจจุบันเนี่ยมันเป็น meta กายภาพ damage หลักๆของเขาก็จะเป็น damage กายภาพ ถ้าเราไม่ไม่ซวยโดนมิเลียกวาดทิ้งทั้งทีมนะ ดังนั้นผมว่า core หลักเนี่ยน่าจะประมาณนี้เวลาที่เราสู้กับ meta กายภาพนะครับ มิเลียเนี่ยใครไม่มีจะใส่รินแทนก็ได้นะครับ แต่ว่ามิเลียเนี่ยมันค่อนข้างจะดีกว่า เพราะว่าการที่ใช้มิเลียเป็น damage หลักเนี่ยมันมีโอกาสตีติดลูกโซ่จากท่ากระจกมังกรคริสตัลได้นะครับ ถ้าโจมตีอื่นๆของมิเลียเนี่ยก็ค่อนข้างจะแรงกว่ารินอยู่แล้วนะ ดังนั้นผมก็แนะนำใช้มิเลียดีกว่า เวลน้อยไม่เป็นไรนะครับ มิเลียมีประโยชน์ตั้งแต่เวลน้อยๆอยู่แล้วนะครับ เพราะว่า stat ของเขาเนี่ยเป็นอดีต Seven Knights stat มันสูงอยู่แล้วนะ ดังนั้นหน้าตาของทีมของผมเนี่ยมันก็เลยจะออกมาประมาณนี้นะครับ ก็คือใส่ตัวเปิดเป็นเฟนรีนะครับ ใส่ Tara Noah มาเป็นคู่หูดูโอเพื่อเอา passive นะครับ แล้วก็ใส่มิเลียเป็น damage หลัก Sage เป็น damage รองนะครับ แล้วก็เป็นตัว buff ให้ทีมนะครับ เอ่อ เป็นตัว debuff ฝั่งนู้นน่ะทำให้เขาโดนลดพลังป้องกัน โดนลดพลังโจมตีลงไปเรื่อยๆนะครับ การอยู่ของ Sage เนี่ยทำให้ทีมเวทของเราเนี่ยแข็งแกร่งมากๆนะครับ ของที่ใส่นะครับ มิเลียเนี่ยแน่นอนว่าใส่ของ damage เต็มสูบไปเลยนะครับ มีของ damage ดีที่สุดเป็นอะไรเนี่ยใส่ไปให้หมดนะครับ แล้วก็อย่าลืมว่าถ้ามีโอกาสทำให้เลือดเหลือหนึ่งได้หนึ่งครั้งเนี่ยใส่ไปด้วยนะครับ จะทำให้มิเลียเนี่ยสามารถยืนได้นานขึ้น แล้วก็สามารถรับท่ากระจกมังกรคริสตัลของฝั่งนู้นโดยที่ ลดความเสี่ยงที่เราจะโดนตีติดลูกโซ่เนี่ยได้มากขึ้นนะครับการที่เราโดนโจมตีติดลูกโซ่จากมิเลียฝั่งนู้นเนี่ยจะอันตรายมากๆ เพราะว่าทีมเนี้ยมันมีข้อเสียที่สู้มิเลียไม่ค่อยได้นะครับ เพราะว่ามันไม่มีอะไรมากันเวทเลยนะ โอเค damage หลักๆก็จะประมาณนี้สำหรับมิเลียนะครับ ตัวของ Tara เนี่ยใส่ของมาเป็นของทำให้ตัวเองเนี่ยถึกมากที่สุดนะครับ ผมใส่เป็นอัตราบล็อกเพราะว่า Tara เนี่ยมันสามารถใช้ ulti เพื่อรีเลือดตัวเองได้อยู่แล้วนะครับ ดังนั้นผมก็เลยใส่อัตราบล็อกเพื่อให้น้องเนี่ยยืนได้นานมากยิ่งขึ้นนะครับ แหวนเนี่ยใส่เป็นแหวนเด้งเลือดแล้วก็ใส่เป็นทำให้เจ็ด turn แรกเนี่ย Tara มันติดบล็อกชัวร์นะครับ ดังนั้น Tara เนี่ยล้มยากมากๆนะครับ ถ้าโดนโจมตีกายภาพนะ ผมเอา Tara มาเพื่อเป็นตัวที่มีโอกาสออก skill มากขึ้นนะครับ ผมใส่ limit break เป็นเพิ่มโอกาสออก skill แล้วก็เพิ่มโอกาสติดสถานะผิดปกติเพื่ออะไรเพื่อให้มันใช้ skill เปิดนะครับทำให้ฝั่งนู้นเนี่ยติดติดเฉียดตายสถานะเฉียดตายตอนนี้มันยังพอจะใช้ได้อยู่นะครับ เพราะว่าลิโป้เนี่ยมันกันสถานะเฉียดตายให้เฉพาะตัวที่เป็นโจมตีกายภาพเท่านั้น แถมไม่ได้กัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ โดน Tara ที่มี passive ลดอัตราต้านทานสถานะผิดปกติเข้าไป มันก็มีโอกาสที่จะติดได้อยู่นะครับ แล้วก็ตอนนี้มันมีทั้งเซอร์เทอร์ ทั้งคริส ทั้งเกลิดัส ทั้งมิเลียอะไรเข้ามาอยู่ใน meta ที่มันไม่ใช่ตัวตัวธาตุไฟนะครับทำให้ สถานะเฉียดตายเนี่ยยังทำนานได้ปกติกับตัวพวกนี้อยู่ดังนั้น Tara ยังน่ากลัวอยู่นะครับโนอาแน่นอนว่าใส่มาเป็นตัวคู่หูกับ Tara เพื่อเอา passive นะครับแต่ว่าผมให้น้องโนอาเนี่ยเป็นตัวละครที่ออกไปตอบโต้ด้วยนะครับเพราะว่าโนอาเป็นหนึ่งในตัวละครไม่กี่ตัวหรืออาจจะเป็นตัวเดียวในเกมตอนนี้ครับที่ผลโจมตีเนี่ยเป็นผลโจมตีที่สามารถหยุดฝั่งนู้นได้ด้วยสถานะ stun นะครับดังนั้นถ้าโนอาได้ออกไป stun เนี่ยฝั่งนู้นก็จะโดนกวนค่อนข้างเยอะนะครับผมใส่แหวนคุ้มคลั่งให้โนอาเพราะว่าโนอามี passive ที่ยิ่งเลือดน้อยยิ่งตีแรงเมื่อมันใช้กับแหวนคุ้มคลั่งเนี่ยถ้าเราโชคดีนะโนอาได้ใช้ท่าตอนที่มันเลือดน้อยเนี่ยมันจะโคตรพ่อโคตรแม่แรงนะครับดังนั้นผมก็เลยลองเสี่ยงดูนะครับผมใส่เอ่อออฟที่ช่วยทำให้มันมีโอกาสตีติดสถานะไฟช็อตด้วยเผื่อว่ามันตีไม่ติดผลโจมตีเนี่ยจะได้มีโอกาสติดช็อตไปด้วยอะไรประมาณนั้นนะครับของของเฟนรีไม่มีอะไรมากครับก็เน้นเป็นตัวเปิดก็ใส่ของความเร็วเข้าไปนะครับของพลังชีวิตสูงสุดเพื่อให้มันรีเลือดได้แรงขึ้นอะไรประมาณนี้ผมใส่แหวนกัน turn ให้เฟนรีเพราะว่าเอ่อทีมนี้มันเป็นทีมเวทนะครับซึ่งเฟนรีเนี่ยมันมันไม่ค่อยเข้ากับทีมเวทมากขนาดนั้นนะครับสาม turn แรกใน meta ปัจจุบันที่มันเลยเลย rank สี่พันเจ็ดร้อยเนี่ย damage มันค่อนข้างหนักหน่วงนะผมลองแล้วนะว่าแหวนเด้งเลือดเนี่ยไม่ค่อยคุ้มสำหรับเฟนรีที่เอามาเล่นกับทีมนี้นะครับดังนั้นผมใส่เป็นแหวนกันเป็น turn นะครับเพื่ออย่างน้อยให้น้องเนี่ยรอดไปอย่างน้อยสาม turn ก่อนนะครับเราก็น่าจะทำอะไรได้มากขึ้นอย่างน้อยพอมันผ่านไปสาม turn เนี่ยตัวของเซสก็จะช่วยลดพลังโจมตีของฝั่งนู้นเนี่ยได้ค่อนข้างเยอะแล้วนะครับตัวสุดท้ายเซสนะครับเซสเนี่ยผมบอกไว้ก่อนเลยว่าผมไม่ได้ใส่เป็นแหวนเด้งเลือดหรือแหวนคุ้มคลั่งนะเพราะว่าผมยังไม่มั่นใจในของของเซสนะครับว่ามันจะสามารถยืนรับ skill ได้ตั้งแต่ turn แรกๆโดยที่ตัวเองจะไม่ตายไปก่อนนะครับถ้าใส่เป็นแหวนเด้งเลือดเนี่ยผมลองแล้วมันก็เสียเสียเด้งเลือดไปตั้งแต่ก่อนสาม turn นะหรือว่าถ้าใส่เป็นแหวนคุ้มคลั่งเนี่ยเซสของผมเนี่ยมันไม่ได้มีเอ่อ เลือดเหลือหนึ่งไม่ได้มีตายเป็นซอมบี้ไม่ได้มีตายเกิดใหม่เนี่ยถ้ามันตายแล้วตายเลยดังนั้นแหวนคุ้มคลั่งเนี่ยผมมองว่าใส่กับเซสเนี่ยมันค่อนข้างจะเสี่ยงมากนะครับผมก็เลยไม่ได้ใส่ให้เซสนะครับใส่เป็นแหวนกัน turn อย่างน้อยเนี่ยผ่านไปสาม turn เซสเนี่ยมันก็ลดพลังโจมตีภาพฝั่งนู้นไปแล้วอย่างน้อย สามสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเข้า turn ที่สี่ก็ลดไปแล้ว สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เขาก็จะตีเซสไม่เข้าแล้วนะครับถึงตอนนั้นน่ะพอแหวนกัน turn ไม่อยู่แล้วเซสก็สามารถยืนด้วยตัวเองได้นะครับก็น่าจะคุ้มกว่าอันนี้เป็นความคิดของผมนะผมใส่เอ่อ limit break ที่การเลือดไหลให้เซสด้วยนะครับเพราะว่าถึงแม้ว่ามันจะถึกเนี่ยแต่ถ้ามันโดนตีติดเลือดไหลเนี่ยมันก็ แป๊บเดียวก็โดนฆ่าได้ในช่วงท้ายเกมดังนั้นถ้ามันการเลือดไหลได้เนี่ยตอนช่วง late game ถ้ามันได้บวกกับเฟนรีหรือว่าได้บวกกับเซอร์เทอร์ฝั่งนู้นเนี่ยมันยังพอสู้ได้นะครับผมใส่อัญมณีที่ช่วยต้านความเสียหายสะท้อนเพราะว่าผมคิดว่าเซสน่าจะเป็นตัวละครท้ายๆที่เหลืออยู่ในทีมของผมแล้วถ้ามันได้สู้กับเซอร์เทอร์เนี่ยมันจะได้ไม่โดนสะท้อนตายอะไรประมาณนั้นนะของอย่างอื่นก็ใส่ไปตอนเหมือนกับตอนที่ผมอธิบายไปเมื่อต้นคลิปนะครับโอเคนี่ก็จะเป็นทีมของผมหน้าตาก็ประมาณนี้ดังนั้นเราไปดูกันดีกว่านะในเกมเนี่ย mechanic ของทีมนี้มันจะประมาณไหนนะครับ โอเคครับผมขอเปิดมาที่เกมแถวๆ สี่พันเจ็ดร้อย เลยนะเพราะนี่เป็นปลายสัปดาห์แล้วกว่าผมจะได้เซชมาจนเอ่อเลเวลสี่สิบแปด ได้นะครับก็เอามา review ดูว่าจะขึ้นถึง สี่พันเก้าร้อย ได้ไหมนะครับหวังว่าจะขึ้นได้นะเพราะนี่ยังไม่ได้ลองเท่าไหร่เหมือนกันนะครับโอเคเปิดมาด้วยจ้องตางูนะครับฝั่งนู้นติดพิษไปก่อนนะครับฝั่งนู้นใช้เฟนรีมากัดเรานะครับหลังจากนี้ฝั่งนู้นเขาจะใช้เท่าที่ตีติดที่จุดอ่อนได้แรงขึ้นครับโอเคเปิดมาด้วยมิเดียผมใช้กระจกมังกรคริสตัลครับเลือดลดไปเยอะมากๆนะครับแต่ว่าล้มใครไม่ได้ฝั่งนู้นน่าจะมีเลือดเหลือหนึ่งกันทุกตัวนะครับโอเคฝั่งนู้นเขาใช้มาเหมือนกันนะครับกระจกมังกรคริสตัลสวนมาผมตายไปตัวนึงนะครับ Tara ผมทนเวทไม่ได้นะครับโดน double เข้าไปตอนนี้ร่วงไปเกือบหมดทั้งทีมนะครับจะรอดไหมครับเนี่ยเปิดมาไม่ค่อยดีแล้วนะครับกลิ่นเริ่มเหม็นๆนะตอนนี้เฟนรีผมใช้ ulti เข้าไปติดอัมพาตไปสามตัวนะครับฝั่งนู้นติด stun แล้วก็อัมพาตตอนนี้มิเลียของเขายังได้เฉิดฉายอยู่นะครับใช้ท่าบนมาอย่างต่อเนื่องนะครับทีมผมร่วงไปอีกชีวิตหนึ่งนะครับเหลือแค่พ่องูของผมนะครับกับเฟนรีเท่านั้นเองดูว่าพ่องูผมจะมีประสิทธิภาพภายในฝั่งนู้นมีติดพิษอยู่แล้วผมก็ได้ใช้ ulti ตูมเข้าไปตายหอยมาทั้งทีมนะครับตอนนี้เราสวนกลับมาได้นะครับด้วย ulti ของพ่องูของเรานะครับตอนนี้เขาเหลือแค่คริสตัวเดียวนะแล้วก็ตอนนี้เฟนรีผมได้ปาดเข้าไปไหมกัดเข้าไปตายไปนะครับจะเห็นว่าแรงมากๆนะครับสำหรับ passive แล้วก็ damage ulti ของเซสนะครับก็จะเห็นว่าพอเราเลย rank สี่พันเจ็ดร้อย มาเนี่ย damage ของฝ่ายตรงข้ามเนี่ยมันจะจัดจ้านมากๆนะครับดังนั้นจัดทีมมั่วๆไม่ได้นะเราก็จะได้มาทดสอบทีมนี้เลยว่าใช้งานได้จริงไหมนะครับโอเคเปิดมาด้วยโนอาผมกระโดดหกล้มติดไฟไหม้ไปทั้งทีมนะครับตอนนี้ไม่ค่อยมีใครใส่สถานะกันไฟไหม้เท่าไหร่นะครับเพราะว่าตอนนี้สถานะพวก stun ช็อตเอ่ออัมพาตอะไรมันมาแรงนะครับทีมผมค่อนข้างจะแพ้ช็อตนะผมไม่ได้ใส่อ่า limit break การช็อตให้ใครเลยแต่ตอนนี้ Tara ผมได้เปิด skill เข้าไปนะครับจะเห็นว่า แม้แต่ลิปโป้นะครับฝั่งนู้นก็ยังติดสถานะเฉียดตายนะจะเห็นว่า Tara เนี่ยมันยังใช้เฉียดตายได้อย่างมีประสิทธิภาพอยู่นะครับก็ไม่ต้องไปกลัวแต่ตอนนี้ทีมผมชิบหายแล้วเพราะว่าติดสถานะกันทั้งทีมนะครับโดนช็อตนะครับเพิ่งบอกไปว่าแพ้ช็อตโดนช็อตทันทีทั้งทีมนะครับแต่ว่าผ่านมาได้นะครับ โอเคเฟนรีสวนเข้าไปด้วยอัมพาตนะครับเขากันอัมพาตแทบจะทั้งทีมเลยนะตีติดอัมพาตไปแค่ตัวเดียวแล้วก็เขางัดมาด้วยลิปโป้จะทำให้ติดใบทั้งทีมไหมนะครับผมมีกันใบอยู่ที่พ่องูกับมิเลียอยู่แล้วนะครับมิเลียผมได้ใช้กระจกมังกรคริสตัลดูว่าจะติดลูกโซ่หรือเปล่านะครับเลือดหมดหลอดทั้งทีมได้ตีติดลูกโซ่แล้วก็ได้ลด turn คริสลงไปด้วยนะครับเราน่าจะชนะได้ตานี้สบายๆนะโอเคไอรินของเขายังไม่ร่วงนะครับดูว่าคริสของเขาจะทำอะไรได้หรือเปล่านะครับแต่น่าจะเบานะครับเบามากๆนะครับเพราะตอนนี้ผ่านมาหลาย turn แล้วนะครับผ่านมาเลย turn ที่ห้าแล้ว damage กายภาพฝั่งนู้นเนี่ยตีไม่เข้าเราแน่นอนครับเข้าหลักพันเท่านั้นเองนะตอนนี้คริสเขาติดช็อตไปแล้วนะครับน่าจะแห้งตายไปนะครับสำหรับเกมนี้ไม่น่าจะมีอะไรมากนะโอเคมาดู damage บรูมนะครับโคตรแรงนะ <laughs> ulti พ่องูแรงมากนะครับเซสเนี่ย โอเคเราล้างสถานะด้วยโนอานะครับคริสเขาไม่น่าจะทำอะไรได้นะครับเพราะว่าตอนนี้เราใช้ passive ของเซสเต็มที่นะครับโอเค damage ulti เขามาแค่ หมื่นแปดพัน เองนะครับจะเห็นว่าตอนต้นเกมเสียเปรียบมากๆนะครับแต่ถ้าเลย turn ที่สี่ที่ห้ามาได้เนี่ยทีมเขาเนี่ยตีเราแทบไม่เข้าเลยนะครับถ้าเป็นการโจมตีกายภาพนะ อันนี้ก็จะเป็นข้อดีของการเอาเซสมาใส่ในทีมเนาะ โอเคน่าจะไปได้แล้วนะครับทีมนี้มามาค่อนข้างจะดีนะครับถึงแม้ว่าสองเกมแรกจะดูทุลักทุเลไปหน่อยนะออกเปิดเกมเหมือนเดิมนะครับโนอาร์ใส่เผาฝั่งนู้นนะครับห้าตัวลดไปโคตรเยอะนะครับไม่มีใครกันเผาไหม้กันเลยนะ ทีมนู้นมีพายนะครับพายที่เจอแทบทุกเกมนะครับถ้าเลย rank สี่พันเจ็ดร้อย มาเนี่ยสวนไปด้วยโนอาร์กระโดดสวนไปตีติดช็อตไปนะครับตอนนี้เซตของผมนะครับใช้ภาษาต้องห้ามโบโดน fix damage ฝั่งนู้นนะครับเหมือนพายเขาจะเข้าสู่สถานะ undead แล้วนะฝั่งนู้นกระโดดกัดมานะครับเราอยากไม่อยากให้เขาสวนแล้วนะครับกระจกมังกรคริสตัลไปมีใครตายไหมล่วงไปไหมไม่มีใครล่วงนะครับตีไม่ติดลูกโซ่นะส่วนใหญ่เขาก็จะใส่เลือดเหลือหนึ่งมาไม่ก็มี passive เลือดเหลือหนึ่งอยู่แล้วนะทำให้มันตีติดลูกโซ่ยากหน่อยใน meta ปัจจุบันนะครับโอเคเซตผมกำลังจะตายนะเพราะว่าตอนนี้ติดสถานะของพายอยู่แต่ไม่เป็นไรได้ใช้ ulti ก่อนตายก็ยังดีพุ่มหายไปทั้งทีมนะครับตอนนี้เขาเหลือเลือดนิดเดียวนะครับพายเขาฟื้นมาจากสถานะช็อตเมื่อตะกี้นะครับดูว่าผมจะได้ทำให้เขาช็อตอีกรอบไหมนะครับถ้าเราช็อตเขาไม่ได้เราอาจจะแพ้เพราะเราติดไฟไหม้ของพายอยู่นะมันแรงมากๆนะครับพายเขามีการอัมพาตด้วยนะครับตอนนี้ชิบหายแล้วครับโดนแทงเข้ามาตอนนี้มีใครเหลือไหมครับมีมิเลียเหลืออยู่ตอนนี้นะครับแต่ว่าเอ่อเลือดของมิเลียเนี่ยเหลือไม่ถึงครึ่งแล้วนะมิเลียผมยังไม่ติด stun นะครับยังโชคดีอยู่นะครับพ่นเข้าไปนะครับท่าบนโป๊ะโป๊ะโป๊ะพายล่วงไปนะครับเพราะว่าตอนที่เขาอยู่ในสถานะซอมบี้เนี่ยเขาติดช็อตติดอะไรอยู่ทำให้เขาเสีย turn ไปค่อนข้างจะเยอะนะครับทีนี้ก็เหยียบโลกไปด้วยมิเลียนะครับจะเห็นว่ามิเลียเนี่ยมันค่อนข้างจะจำเป็นเพราะว่าเป็นตัวตายเกิดและทำ damage ได้ทำให้เรามีก๊อกสองนะครับเวลามาสู้ ทีนี้ก็ไปดูกันเกมต่อไปเลยนะครับทรงว่าเริ่มมาพอจะดีขึ้นมาแล้วบ้างแล้วนะครับขนาดซวยติดสถานะทั้งทีมก็ยังชนะมาได้นะโอเคเปิดเกมมาด้วยเฟนรีนะครับเฟนรีผมห้อยอัมพาตมาด้วยนะทำให้ฝั่งนู้นติดอัมพาตไปก่อนตัวนึงนะครับเปิดเกมมาด้วยท่าหอนกัดนะครับกัดทำให้หลังจากนี้ถ้าเราใช้ท่าที่ตีติดคิจุดอ่อนจะแรงมากๆนะครับมาลุ้นว่าจะได้ใช้หรือเปล่านะครับผมอยากได้กระจกมังกรคริสตัลในจังหวะนี้มากๆเลยนะครับโรลิโป้ฝั่งนู้นลดพลังป้องกันฝั่งเราเข้ามาแล้วนะครับเฟนรีผมกระโดดกัดต่อเนื่องนะครับ ulti เข้าไปฝั่งนู้นติดอัมพาตเพิ่มอีกตัวหนึ่งนะครับเหมือนเขาใส่กันอัมพาตมาหลายตัวเลยครับเขามีพายด้วยนะปาหอกลงมาติดไฟไหม้กันสี่ตัวด้านหน้านะตอนนี้ผมได้ใช้กระจกมังกรคริสตัลแล้วครับตูมเข้าไปถ่ายทั้งทีมนะครับหลังจากเฟรีเปิดเข้าไปทำให้ท่านี้แรงมากๆนะครับ มีเลียของเขาเกิดขึ้นมาใหม่ก็โดนกระจกมังกรคริสตัลซ้ำเข้าไปครับหายไปทั้งทีมตอนนี้เหลือแค่พายของเขาตัวเดียวนะครับดูว่าจะหนึ่งลุมห้าไหวหรือเปล่านะครับซึ่งมันก็ไม่แน่นะครับหลายคนผมว่าน่าจะมีประสบการณ์โดนพายหนึ่งลุมห้ากันมาแล้วนะครับเราต้องลุ้นว่าเราจะสามารถตีให้เขาติดสถานะผิดปกติได้สักอย่างได้ไหมและตอนนี้โนอาผมกระโดดเข้าไปซ้ำนะครับทำให้ติดทั้งช็อตทั้ง stun นะครับรับรองว่า turn หมดแห้งตายแน่นอนนะครับแบบนี้สบายใจได้นะครับ โอเคนี่ก็เป็นเหตุผลที่ผมห้อยของความเร็วให้โนอาหนึ่งชิ้นนะครับเผื่อว่ามันใช้ skill แล้วจะจะเอ่อกระโดดเข้าไปตีซ้ำได้อีกสักทีหนึ่งอะไรอย่างนี้นะโอ้พายเขายังไม่ตายครับยังเหลือเอ่อ turn อยู่อีกหนึ่ง turn นะครับแต่ว่าเขาฆ่ามิเลียผมไม่ได้ดังนั้นก็ย่ำเข้าไปตายแน่นอนนะครับ โอเคครับก็ผ่านมาแบบทุลักทุเลก็จริงแต่ก็ชนะมาอย่างต่อเนื่องจนจะขึ้น สี่พันแปดร้อย อยู่แล้วนะครับตั้งแต่ rank เริ่ม สี่พันเจ็ดร้อย มาเลยนะสำหรับทีมนี้ของผมนะครับก็เพิ่งมาลองพร้อมๆกับเอ่อที่ทุกคนดูนี่เลยนะโอเคทีมต่อไปของเรานะครับโอ้คนจีนนะครับลูกไฟอลังการมากๆนะเฟรีผมเปิดเข้าไปตีไม่ติดอัมพาตเลยนะครับไม่ติดเลือดไหลด้วยนะโอเคภาษาต้องห้ามนะครับทำให้ฝั่งนู้นเนี่ยตีโอกาสติดที่ติดจุดอ่อนเนี่ยน้อยลงนะครับคริสของเขาเปิดมานะครับทำให้ผมติด dead แต่ว่าโนอาสวนเข้าไปติด stun ไปนะครับทำให้เขาไม่น่าจะมาซ้ำ dead ได้ภายในระยะเวลาอันใกล้นะครับตอนนี้ Tara ผมได้เปิดทำให้เขาติดสถานะเฉียดตายกันหลายตัวอยู่นะครับจะเห็นว่าต่อให้ฝั่งนู้นมีลิโป้หรือเปล่านะครับแต่ว่า เอ่อตัวของทาร่าก็ยังจ่ายสถานะได้อยู่ดีครับทาร่าล้างสถานะของตัวเองครับล้างเดทออกด้วยการแปลงร่างนะครับฝั่งนู้นเขายังติดสถานะเฉียดตายอย่างต่อเนื่องเลือดลดลงไปครึ่งหนึ่งแล้วนะครับของเขาเหลือแต่โค้ที่ขยับได้นะครับเมื่อกี้แล้วผมก็ซ้ำสถานะเฉียดตายเข้าไปอีกรอบนึงนะครับรับรองว่าเลือดลงเป็นน้ำโอเลี้ยงแน่นอนนะตอนนี้เขาเพิ่งจะได้กลางท่าของเซอร์เทอร์ไม่ทันแล้วไม่น้องปรับโดนสถานะเฉียดตายตายหาไปอีกสองตัวนะครับจะเห็นว่าสถานะเฉียดตายมันใช้ได้จริงๆนะตอนนี้กระจกมังกรคริสตัลลงไปแล้วนะครับมีคนตายมีคนตายอย่างนี้กระจกมังกรคริสตัลซ้ำเข้าไปด้วยการโจมตีลูกโซ่นะครับตายกันไปยกทีมนะครับเหลือแต่ตัวซอมบี้ที่เป็นเซอร์เทอร์กับคริสตอนนี้ครับเขาน่าจะทำอะไรไม่ได้แล้วตอนนี้เซอร์เทอร์เขาดิ้นรนเฮือกสุดท้ายนะครับฝั่งผมติด stun กันหมดทุกตัวเลยนะครับเหลือแต่ทาร่าตัวเดียวนะแต่ว่าเซอร์เทอร์ของเขาก็น่าจะทำอะไรไม่ได้หรือเปล่าตอนนี้เขาทุบด้วย ulti โดนเบิ้ล damage ไปเพราะตอนนี้ติด stun อยู่นะครับก็ไม่ได้ทำ damage อะไรได้มากกว่านี้นะครับสำหรับเซอร์เทอร์นะทีมนี้จะได้เปรียบนะครับเวลาที่สู้กับเซอร์เทอร์ตอน late game ถ้ามีเซสเหลืออยู่จะเห็นว่าฝั่งนู้นเนี่ยเขาใช้ damage กายภาพมาเบามากๆนะครับตีแทบไม่เข้าผมเหลือกันครบแทบจะทุกตัวอยู่แล้วนะครับตอนนี้ถ้าไม่ได้เซอร์เทอร์ทุบเมื่อกี้โนอาก็ยังอยู่นะครับก็ยังชนะมาได้อย่างต่อเนื่องนะครับสำหรับทีมเวททีมนี้นะครับจะเห็นว่าชนะต่อเนื่องมาหกเกมตั้งแต่ สี่พันเจ็ดร้อย เลยนะครับขึ้น สี่พันแปดร้อย แบบชิวๆน่าจะมีความหวังในการที่จะขึ้น สี่พันเก้าร้อย ได้นะนั้นเราไปดูต่อกันเลยดีกว่านะครับ เอาล่ะก็ยังเจอกับทีมที่เป็นทีมกายภาพเป็นหลักอย่างต่อเนื่องนะครับแต่ว่าเขาห้อยเซชกับมิเลียมาด้วยนะครับเป็นทีมผสมนะครับโอเคผมได้เปิดด้วยกระจกมังกรคริสตัลนะครับโดนมิเลียข้างหลังแรงมากๆตายไหมตายไปนะครับสามารถใช้การโจมตีลูกโซ่กระจกมังกรคริสตัลซ้อนเข้าไปอีกดอกหนึ่งได้นะครับมิเลียของเขาหายไปตั้งแต่ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับโดนคริสสวนมาไม่เป็นไรนะครับแถมยังได้ใช้ตาบอดใส่ฝั่งนู้นด้วยนะครับคริสของเขาได้ออก skill ก่อนปาดมาแทบไม่เข้าเลยนะครับเข้าแค่หลักหมื่นต้นๆเท่านั้นเองนะครับเป่าด้วยมิเลียที่ยังเฉิดฉายอย่างต่อเนื่องนะครับแห้งกันไปนะครับฝั่งนู้นโดนเข้าไปเลือดลดไปเยอะมากๆนะครับเซตเขาเมื่อกี้มีเกาะ turn คุ้มกะลาหัวไว้แต่ตอนนี้ไม่มีแล้วครับโดนมังกรเหยียบเข้าไปนะครับตอนนี้เซตของเขาล่วงไปนะครับไม่มีเลือดเหลือหนึ่งช่วยนะริปโป้ของเขาพยายามสวนทำเกมมานะครับปาดลดเกาะเข้ามาแทบไม่เข้าเลยนะครับเข้าแต่ละตัวหลักพันทั้งนั้นนะครับโดนสวนเข้าไปตายมาในดอกเดียวนะตอนนี้ทาร่าของผมก็ลดเพิ่ม cooldown ฝั่งนู้นทำให้คิดเขาน่าจะออก skill ไม่ได้นะครับ น่าจะแห้งตายไปนะฝั่งนู้นซวยจัดๆเลยครับตอนนี้ผมค่อนข้างจะโชคดีในการออก skill นะครับทำให้ฝั่งนู้นเนี่ยร่วงไปไวเกินนะครับ ทีนี้เราก็จะมีเวลาอธิบายอะไรเพิ่มนิดนึงนะครับมิเลียเนี่ยเป็น damage หลักที่ดีกว่าเซชกับตัวของเอ่อรินตรงที่ว่ามิเลียมันสามารถจ่าย damage ได้โดยที่เงื่อนไขค่อนข้างน้อยครับคือแค่ใช้ท่าล่างอ่ะก็แรงแล้วนะครับอย่างเซชกับรินเนี่ยต้องใช้รอใช้ ulti ถึงจะแรงใช่ไหมซึ่งมันต้องใช้เวลาแต่ว่ามิเลียเนี่ยมันแรงได้แบบไม่มีเงื่อนไขก็เลยเป็นตัวที่น่าเล่นนะครับถ้าได้จังหวะแบบเมื่อกี้เนี่ยก็จะสบายไปเลยนะครับโอเคมาดูเกมต่อไปกันนะครับเรายังเจอกับทีมกายภาพอยู่นะครับเราก็เจอพายอีกแล้วนะครับไม่รู้ว่าจะชนะหรือเปล่านะการที่พายเนี่ยเป็นอมตะนานหก turn เนี่ยมันโหดจัดๆเลยนะครับเป่าด้วยกระจกมังกรคริสตัลเปิดเกมมาอีกแล้วนะครับแต่คราวนี้ผมไม่ได้การโจมตีลูกโซ่นะเพราะว่าฝั่งนู้นเหมือนจะมีเลือดเหลือหนึ่งอยู่นะครับหรือไม่ก็อาจจะ ยังตีไม่แรงพอนะครับแต่ฝั่งนู้นเขาลูกไฟน้อยมากนะครับลูกไฟน้อยขนาดนี้ไต่ไม่ถึงขนาดนี้น่าจะมาจากเอาพายแบกขึ้นมานะครับแต่ว่าพายของเขาตอนนี้ติดสถานะจากโนอาผมที่กระโดดไปสวนเมื่อกี้ทำให้เขาจะทำอะไรไม่ได้นะครับแล้วก็อยู่ในสถานะซอมบี้ฟรีๆไปสาม turn นะครับโอเค Tara ผมได้ออกท่าสถานะเฉียดตายท่านี้มันเพิ่ม cooldown เขาด้วยนะครับถ้าไม่ได้ใส่กันเพิ่ม cooldown มาก็จะไม่ได้ออก skill นะครับตอนนี้ทีมผมน่าจะได้ออก skill ฟรีซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับท่าหอนของเฟนดีจะทำให้ผมโจมตีแรงขึ้นใน turn ถัดไปนะครับถ้าตีติดที่จุดอ่อนนะ โอเค Tara ผมยังไม่ล่วงไปแล้วนะครับแต่โนอาร์กระโดดไปสวนนะครับดอกละ สองหมื่นสี่พัน ฮิตนะครับ แปดหมื่น กว่าลิปโป้ลงไปกองกับพื้นนะครับแล้วตอนนี้เฟรีผมเข้าไปข่วนแต่ฝั่งเขาเหมือนจะกันอัมพาตมาแทบทุกตัวเลยนะตอนนี้เขาเหลือแต่พายกับคริสที่เป็นอมตะอยู่นะครับยังเหลืออีกไม่กี่ turn ก็น่าจะจบเกมได้ดูว่าผมจะชนะเขาได้โดยที่เขาแห้งตายไปก่อนหรือผมจะแพ้ก่อนนะครับผมขอใช้ ulti ของเซสเข้าไปก็ไม่มีผลอะไรเพราะฝั่งนู้นเขาเป็นอมตะอยู่นะครับโดนแทงเข้ามามิเลียตายแน่นอนเพราะว่าท่านี้มันโดนตัวประเทศสมดุลแรงขึ้นนะครับมิเลียเราติดเลือดเหลือหนึ่งอยู่นะครับแล้วก็พ่นสวนเข้าไปปับปับปับนะครับฝั่งนู้นยัง turn ไม่หมดนะครับคริสเขาสวนมาด้วยท่าดูดเลือดนะครับดูดเลือดไปได้นิดหน่อยนะแต่ว่าคริสเขาตีซ้ำมาไม่เข้าเลยนะครับเพราะตอนนี้เซสเนี่ย passive ทำงานเต็มที่แล้วนะครับพลังโจมตีกายภาพของคริสน่าจะเบาลงเยอะนะครับกัดสวนเข้าไปตายไปนะครับทั้งคู่นะขึ้นมาเกิน สี่พันแปดร้อย ได้สบายๆแล้วเดี๋ยวผมขอตัดไปเกมที่กำลังจะขึ้น สี่พันเก้าร้อย เลยดีกว่าครับมาดูที่ rank สี่พันแปดร้อยหกสิบสาม ขึ้นมานะ โอเคครับยังเจอกับทีมกายภาพที่ปนมิเลียมาอยู่นะนี่เป็นทีม meta ปัจจุบันเลยนะครับ meta ของอาทิตย์ที่แล้วนะเปิดมาด้วยโนอานะครับใส่สถานะเผาไหม้ให้เขาทั้งทีมนะครับติดเผาไหม้ไปแรงมากๆครับเผาไหม้เผาทีละ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่ว่าเขาจะใช้ skill หรือว่าโดน skill ฝั่งเราไปนะ ฝั่งนู้นมีชิปกับเดลด้วยนะครับสัตว์เลี้ยงนะยิ่งเลี้ยงเขาไว้นานเนี่ยเขายิ่งตีแรงแล้วรีบๆฆ่าเขาไปดีกว่านะครับซึ่งข้อดีของทีมเวททีมนี้เนี่ยนอกจากสถานะที่หลากหลายแล้วเนี่ยมันแรงมากๆครับมิเลียเขาใช้กระจกมังกรคริสตัลมาแต่ฝั่งผมยังไม่ตายฝั่งเขาโดนไฟไหม้ของตัวเองเนี่ยตายไปนะครับผมใช้กระจกมังกรคริสตัลสวนเข้าไปนะครับมิเลียฝั่งนู้นตายแน่นอนนะครับได้ใช้ต่อเนื่องนะครับการโจมตีลูกโซ่ของกระจกมังกรคริสตัลนะครับฝั่งนู้นเลือดเหลือหนึ่งกันแทบทั้งทีมแล้วนะครับลิปโป้เขาเราตีไม่เข้าเพราะว่าเขากันเวท ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ลิปโป้เดี๋ยวค่อยมาเก็บทีหลังก็ได้นะครับโอเค Tara ผมได้ใช้สถานะเฉียดตายแล้วเพิ่ม cooldown เข้าไปลิปโป้เขาล่วงไปด้วยสถานะเฉียดตายนะครับจะเห็นว่าแม้ว่าจะมีลิปโป้อยู่ในทีมฝั่งนู้นนะครับแต่สถานะเฉียดตายเนี่ยก็ยังติดง่ายอยู่เพราะว่า Tara เนี่ยมีลด อัตราการป้องกันสถานะฝั่งนู้นนะครับและตอนนี้เขาตีเราไม่เข้าแล้วนะครับเพราะเลย turn ที่ห้ามาแล้วจะเห็นว่าตีเข้าหลักร้อยหลักพันเท่านั้นนะครับมิเลียเหยียบเข้าไปนะครับคริสสวนมาตีมาไม่เข้าเลยนะครับเนี่ยโนอาเหลือเลือดแค่นี้เขาตีทีละห้าร้อย หกร้อยนะครับอนาถจัดๆนะครับตอนนี้ฟันเข้าไปด้วย ulti เฟนรีนะครับคริสตายไปตอนนี้เหลือแค่เซอร์เทอร์ที่ยังเป็นสถานะอมตะอยู่นะครับเพื่อความปลอดภัยก็ล้างสถานะให้เพื่อนนะครับสำหรับโนอานะเซอร์เทอร์ของเขาพยายามดิ้นรนเฮือกสุดท้ายด้วย ulti ทุบเข้ามานะครับไม่มีใครตายทั้งสิ้นนะครับตอนนี้มิเลียผมได้ใช้ท่าบนตายไปเลยไหมครับสำหรับเซอร์เทอร์ปิดเกมไปนะครับตอนนี้ใกล้จะขึ้น สี่พันเก้าร้อย แล้วนะทีมนี้ค่อนข้างจะมีหวังว่าจะขึ้น สี่พันเก้าร้อย ได้แบบง่ายๆเลยนะครับเหลืออีกสองเกมนะครับที่เราจะขึ้น rank สี่พันเก้าร้อย นะตอนนี้เราอยู่ที่แต้ม สี่พั พันแปดร้อยแปดสิบ นะครับขาดอีก ยี่สิบ แต้มเท่านั้นนะเปิดเกมมาเฟรีปาดเข้าไปขอติดอัมพาตสักครั้งถืออุตส่าห์ห้อยของมาติดไปแล้วนะครับสำหรับมิเลียฝั่งนู้นติดอัมพาตไปทำให้เขาเปิดเกมด้วยกระจกมังกรคริสตัลไม่ได้นะครับพองูผมแจกสถานะพิษไปใส่สามตัวละครฝั่งนู้นแล้วนะครับเขาได้เปิดเกมด้วยพายปาหอกลงมานะครับติดสถานะไฟไหมไม่ติดเลยนะครับพายฝั่งนู้นเหมือนจะไม่ได้ออกฤทธิ์ limit break ที่ช่วยเพิ่มโอกาสออกสถานะมานะครับซวยจัดๆนะครับไม่ติดสถานะฝั่งผมเลยนะตอนนี้คริสเขาเปิดมาด้วยท่าดูดเลือดแน่นอนว่าไม่เข้านะครับเพราะตอนนี้เข้ามาที่ turn ที่สามแล้วนะครับ turn ที่สามเนี่ยเขาโดนลดพลังโจมตีไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ จาก passive ของ Sage ไปแล้วนะครับเมื่อกี้เฟรีผมปาดทำให้เขาติดอัมพาตไปนิดหน่อยนะน่าจะติดนะตัวฝั่งขวาโอ้ไม่ติดเลยนะครับเมื่อกี้เขาน่าจะกันอัมพาตมาหลายตัวอยู่นะครับแต่ตอนนี้ Sage ของผมได้ใช้ ulti ตอนที่เขามีสถานะพิษล่วงไปทั้งทีมนะครับตอนนี้เขาเหลือเลือดอยู่ปิ่มๆนะ ริปโป้เขางัดเข้ามานะครับติดใบไหมติดใบไปไม่กี่ตัวนะครับมีเดียผมได้ใช้กระจกมังกรคริสตัลสาดลงไปจะมีใครตายไหมมีคนตายขึ้นมาแบบนี้ได้เบิ้ลนะครับกระจกมังกรคริสตัลรอบที่สองนะครับจากการโจมตีลูกโซ่นะตอนนี้ฝั่งนู้นเหลือแค่พายแล้วนะครับมาหนึ่งลุมห้าอีกแล้วหรือเปล่านะครับตอนนี้เขาใช้ท่า ulti ตอนนี้ผมได้ติดธาระเผาไหม้แล้วแต่ว่าโดนโนอาผมสวนเข้าไปแล้วก็ติด stun ติดช็อตอยู่อย่างนั้นนะครับนี่คือข้อดีที่ใส่ตัวสวนที่มีสถานะดีๆเข้ามานะครับจะทำให้พายฝั่งนู้นเนี่ยเล่นยากนะครับในฐานะคนที่ไม่มีพายผมก็ต้องหาวิธีแก้ทางพายฝั่งนู้นให้ได้นะครับผมได้ใช้มิเลีย ulti เข้าไปเหยียบไปติดใบไหมไม่ติดใบนะครับแต่ตายไปเลยนะครับ โอเคเหลืออีกเกมสุดท้ายนะครับที่เราจะขึ้น สี่พันเก้าร้อย นะครับไม่รู้ว่าจะเจอทีมแบบไหนนะ โอ้เหมือนฝั่งนู้นเขาจะไม่ได้จัดทีมมาหรือเปล่านะครับอ้าวเจอแบบนี้ก็กำไรนะครับ เจอแบบนี้ใน rank ขนาดนี้นะครับก็ขอขึ้น rank แบบสบายๆไปแล้วกันนะครับเหมือนฝั่งนู้นเขายังจัดทีมอยู่นะครับยังไม่พร้อมจะมาลง พี วี พี นะแต่ไม่เป็นไรนะครับเราก็อัดมาหลายเกมแล้วนะสำหรับนี้ก็น่าจะเอ่อเห็นแล้วว่าทีมนี้น่าจะพอเอามาลง Arena ใน rank สูงๆได้นะครับสำหรับทีม Sage ที่มากับทีมเวทนะครับตัวละครก็หาง่ายมากๆนะครับนอกจากเฟนรีตัวอื่นก็หาฟรีได้หมดเลยนะครับโดยเฉพาะ Sage ใครที่อยากเล่น Sage ทีมเวทนะครับผมบอกเลยว่าเล่นสนุกมากๆนะครับในนี้คือทีมที่ผมแพ้เขาไปรอบนึงนะเนื่องจากโดนกระจกมังกรคริสตัลของฝั่งนู้นกวาดเกลี้ยงทีมเลยนะครับก็จะบอกไว้ก่อนว่าทีมที่ผมจัดวันนี้เนี่ยมันค่อนข้างจะแพ้มีเดียพอสมควรนะครับแต่ว่าถ้าเจอทีมกายภาพเนี่ยชนะแบบสบายๆนะครับก็ขึ้นมา rank สี่พันเก้าร้อย ด้วย win rate ที่ไม่ได้น่าเกลียดอะไรนะครับ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จริงๆ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันมาจากที่ผมไต่มาจนถึง rank สี่พันเจ็ดร้อย ด้วยทีมเก่าอยู่นะครับก็จะแพ้เยอะหน่อยนะแต่ว่าพอเปลี่ยนไปทีมนี้เนี่ยผมนับได้น่าจะแพ้ไปประมาณแค่ สองสาม เกมเท่านั้นเองจนจาก สี่พันเจ็ดร้อย จนถึง สี่พันเก้าร้อย นะครับถือว่าเป็นทีมที่ดีมากๆนะครับและนี่ก็น่าจะเป็นทั้งหมดของวันนี้นะครับกับการทดสอบ Sage ใน Arena rank เกิน สี่พันเจ็ดร้อย จนไต่ขึ้นถึง สี่พันเก้าร้อย นะครับสำหรับทีมเวทที่ผมว่าหลายๆคนเนี่ยคิดถึงนะครับน่าจะอยากกลับมาเล่นนะครับผมว่าเล่นได้เลยแหละสำหรับทีมเวทตัวละครก็หาไม่ยากนะครับก็แนะนำนะครับเผื่อว่าจะเป็นไอเดียเผื่อว่าจะเป็นประโยชน์กับคนที่เพิ่งเริ่มเล่นหรือว่ากำลังจะจัดทีมเพื่อไต่ rank ในสัปดาห์ต่อไปนะเพราะตอนนี้หลายๆคนก็น่าจะได้ Sage มาแล้วเพราะว่า Developer เขาแจกฟรีจนถึงเลเวลห้าสิบเลยนะครับก็ขอให้ทุกคนโชคดีกับการลง Arena นะครับสวัสดีครับ